พี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมันส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคน นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ว่าสั่นคอยก็ไปคบพระตัว
อืม
แห่งดี
เอาผัวเป็นพระได้พี
หลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอ่ะดีค่ะทุกคนแต่บางที บางทีแฟน ถามว่าไอ้เรื่องทำกับพวกกับข้าวอ่ะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทำได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะและพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทำงานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้าน หนูมีแม่บ้านทำค่ะคุณพี่
อยู่กับพระก็บอกได้ดีเขาบอก
เออบางทีพระยังไม่ดีเลยอะคิดดู แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเวลาเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้
ไม่งั้นจ้างแม่บ้านไปงานวันเกิด
เออจ้างว่าคืออย่างเรื่องอย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดหนเดียวมันคบกันมาเก้าปีมันเกิดมีเก้าครั้ง ไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไร แล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
<laughs> บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์ของของความแบบ ความดีมันอยู่ที่ว่าความรัก มันอยู่ที่ว่า mindset ของความรักของคุณน่ะ คุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้ คุณให้เซ็กสมมติบางคนบางคนให้เซ็กร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ ความดีสามเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะค่ะทุกคนมันอยู่ที่ เราเลือกอะ ความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบ ก็น่าจะมีหลายคนที่ คือไม่ไม่งั้นมันไม่มีคน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันตอบยาก อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกมันก็มีทั้งดีไม่ดีอะ อย่างเรื่องที่แบบว่าทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาขอโทษอะไร ทุกคนฟังนะคะ มันจบไปตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วขอโทษกันจนจบตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะมารู้ แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเออคุยเคยคุยกันจริงในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งและไทม์ไลน์ก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไง แค่นั้น ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็น moment ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
หรือเป็นใส่สภาพ
ส่วนตอนเนี้ย ส่วนตอนเนี้ยพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ เอ ไอ มาตัดต่อเพื่อ เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้นู้นก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนุ่มเหลียวหูเสื้อลายนุยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์ชหลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการ discredit กันอ่ะมันไม่เซิร์ชหลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ชกว่านี้ได้ไหมแล้วนมโอ้ sorry <laughs> ลมนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงซุงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยได้ไหมเอามาแทน
ขอคนที่แบบมันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูก็พูดว่าหนูตรงปก ไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกบางอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่า เราแบบเราเราไอ้นี่ไหมเราก็เราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่าคือทุกคนทำอะไรมันก็มันทุกอย่างมันมีผลของการกระทำอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทำของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำไม่ดีทำกรรมทำอะไรก็ มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ทุกคน move on กันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆอ่ะมันมันจบไปนานแล้วทุกคนแต่หนูยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิม พบ
ถ้างั้นก็สามารถที่พี่ปุ้ยอยู่บ้านได้ด้วยนะคะ
เออ คือ คืออย่างอย่างอย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันระหองแหงกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนู่นนั่นอะไรกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเงี้ยเรื่องบอสเงี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหน้ากันเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าเมื่อหนูสิบปีหรือสิบยี่สิบปีสมัยเรียนต่อให้เจอหน้ากันหนูก็ยังทักทายยิ้มแย้มกับเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่ หรือเลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ยเราก็ คุยได้